มันชื่ออะไรนะพี่ Ultimate Draft โอเค กล่องอันไหนนะพี่ มา ไปครับ ยืนยันปิดการแจ้งเตือนไปเลย อย่าเตือนกูบ่อยใจกูสั่นโอ้ได้สองเฮ้ยได้สองเองเหรอเฮ้ย
อุ้ยการ์ด
การ์ดมา
ไม่แย่ไม่แย่
อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดี ไปต่อครับร้อยอุ้ยบวกแปดมาอีกแล้วอุ้ยทำไมมันได้ทีละสองเหรียญอ่ะผมเริ่มท้อแล้วเนี่ย ไปต่อครับได้สี่อุ้ย
เฮ้ยรอบนี้ได้สี่
อุ้ยได้อยู่นะ
สวยสวยสวย
ไปต่อครับ
ก็ครบอยู่ไม่เป็นไร
ได้สอง ไปต่อ ได้สองว้า
ต้องสี่เอาใหม่สักรอบหนึ่ง
ไป
พี่ไก่
โอ้โห
พี่ไก่กดทีนึงก่อนอ่ะเห็นไหมมันจะการันตีใน
หืม
เหรียญ
อันนี้เหรอ
เออกด
ไป บอยเบอร์เบอร์เบปั๊บอีกสองอุ้ย
สองเหรียญนี่คือเลท ได้อีกสอง
อันนี้สอง โอ้ครบแล้วเหรอ ได้
สามสี่เหรียญ
สี่เหรียญเลยเหรอ
ห้า
ไหนลอง
จะพอดีอ่ะ
โอ้โหขาดเหรียญหนึ่ง ขาดอีกหกครั้งโอ้โหเป๊ะเลยเหรออ้าว
ไก่เปิดได้แค่ยี่สิบสี่เฮ้ยนี่ไง
ครบไม่ใช่เหรอ
พี่ไก่พี่ไก่ลองดูดิแลกเหรียญเท่าไหร่
มันยี่ห้าไม่ใช่เหรอเนี่ย
ไอ้ยี่ห้าพี่มียี่สิบสี่
โอ้โหขาดขาดแบบทุเรศจัด
ขาดหนึ่งพันห้าร้อย
เปิดนี่ไหมพี่รุ่นอาซาไหมไม่เก็บป้าออกชัวร์
โอ้ยอย่าไปเอาเดี๋ยวไม่ได้ไป
โอ้โหไม่ขาดอันเดียว
นั้นเลย
โอเค
ไม่เติมเพิ่มอ่ะ
ก็อันนี้ แล้วก็
เหลืออะไรเหลือเก้าเหรียญ
อันนี้หนึ่ง แล้วก็ไปสอง
แล้วก็เอ้ยเดี๋ยวมันมันมีสองเหรียญปะ
ไม่มีแล้วอันนี้ต่ำสุดแล้ว
นั่นน่ะ
นี่เหรอ
มา
ลุ้นใบเดียวเลยพี่ ไปเอาแล้วก็หนึ่งเอา
หนึ่งไง
ได้เปิดหลายใบแล้วทีเนี้ย
โอ้ได้หลายใบจัดอ่ะ
สมใจเลย
เออ
โอ้โห เต็มคลัง
รับทั้งหมดแล้วก็เปิด M
โอ้โหเงินโคตรเยอะ
ดูนะ
กิจบ้าอะไรวะเนี่ย
การ์ดยิบย่อย
ใช่ใช่ใช่
บางคนหมื่นหนึ่งนี่ไม่มาเลยนะพี่ไก่
โห
ดูดู M ก่อนเลย
ไหนขอดู
ตอนนี้ M มีห้าล้าน
โอ้โห ห้าล้านทีมกลมเลย
กดกดไอเนี้ยพี่ไก่กดแบบอันเนี้ยง่ายกว่าเร็วกว่ากดเป็น M อ่ะแล้วก็กด
การ์ด บีพี
กดยกเลิกก่อน
เอ ซี อ่ะ
บี พี ใช้
รัวเลย
รัวๆเลยปั๊บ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 
ถึงกับค้างอ่ะ
โอ้สี่สิบแล้วนั่นน่ะ
สามสิบกว่าแล้ว
อ้าวมาอะไรเนี่ย
สองได้มา
ไก่ได้สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดใช่
รวม
เปิดว่า M สามเจ็ด
รวดเดียวเลย
<laughs> เดี๋ยวพี่ เฮ้ย เฮ้ยร้อยสิบสองใบเฮีย เฮ้ยนี่ร้อยห้าสิบเฮ้ย
เฮีย
อ้าวอ้าวไอ้เฮีย เฮ้ย
เปิดเปิดเปิดการ์ดยิบย่อยก่ มันจะมีการยิบย่อยอ่ะการเออ
เหี้ยเผลอๆอย่างนี้คุ้มกว่าเว้ย
อันนี้ไอ้ยิบย่อยสุดแล้ว
สามใบเลย
เดี๋ยวขอทีละใบก่อนเอาคลิปก่อนเอาคลิปก่อนไปครับ
จะมีสามใบ
และแล้วนี่ก็คือเฮ้ยจี
ไอคอน
อาร์ ยู โปแลนด์ฮะ ไม่ใช่พี่กัก
เดี๋ยววาง
โอ้โหฟรานคอฟกี้
ฟานคอฟสกี้นี่ไงไม่มีเลวานแต่เอาไอ้ตัวฟานคอฟสกี้ไป
แล้วก็ใบนี้ฮะ ไป อุถ้าอาซาออกผมทำไงวะเนี่ย โอ้โห โอ้ยไม่มาบวกแปดไว้เฮ้ยเอ้ย
หกแปดก็ไม่แพงพี่ไก่
อย่างน้อยก็ได้ขายไงไปต่อครับ
อีซี
ร้อยเก้าครับ
ร้อยเก้า
หมดเลย
ต่อเลยครับผม
อีซีนี่ ไม่แพงหรอก
ไม่แน่พี่
หัวก็เปเล่โยฮันครับ
อังกฤษ
อังกฤษ
เบคแฮม
เบ๊
เบคแฮม
ปานามา
โอ้โห ร่ำรวย
กว่าวะ
คือตอนเนี้ยตอนเนี้ยพี่ไก่ได้ประมาณสี่สิบเจ็ดล้านแล้ว
ไอ้เหี้ยร่ำรวยจัดเลยว่ะ
เอาเฮ้ยผมว่าพี่พี่ไก่เอาเอาใบนั้นก่อนดีกว่าไหมที่ว่าเบสเลเจนด์กับบัลลังดอร์
เฮ้ยอันนั้นอันนั้นรุ่นได้อยู่
เอ๊ะไม่ต้องมาน้อง
มา
เฮ้ย
เราเจอแล้วครับเชฟเชนโก้เฮ้ยพูดอะไรเนี่ย เขาหาว่าเราหมายสูง
เฮ้ยบอยอ่ะ
เฮ้ยฝรั่ง
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครวะ
คุณเลิก
แกทูเลอร์
แก๊สขอแก๊สโอ้โหวอลเลอร์
โบเลอร์เฮียถ้าแกทูเลอร์สี่สิบเลยนะพี่ไก่
เฮ้ย เฮ้ย เขาก็พอได้อยู่ไปต่อครับ
ไอ้เหี้ยเผลอๆแบบนี้คุ้มกว่าแบบแลกใบเดียวด้วยซ้ำอ่ะ
เอาอันนี้ก่อนแล้วกัน
เพราะเยอะไง
เพราะ ไปครับพี่
ไปไป
ไปอีกแล้วพี่
เดอะบอยไป
เฮ้ย
นี่ไง
โอ้ พ่อตายเฮีย โอ้ มึงมาทำไมเนี่ย
โอ้ยเป็นปีไม่ใช้เลยนะ
ใบเนี้ยขั้นต่ำสิบล้านล้านกุ๊กไก่
เอง
การันตีให้
ผมขออันเดียวไม่เอา best legend ได้ไหมอ่ะ
ดอ เออต้องมาลงดอ
เอาไปให้บอลลงดอครับ จัดไป
สิบอะ มาลงดอ
เฮ้ย
โอ้โห
สเปนลาอูลเฮ้ยชาบี้
เป็น อาบี้เก้า
ก็แพงอยู่
ยี่สิบล้านล้านเฮ้ยโอเค ผมน่าจะคุ้มแล้วแหละ
เฮ้ยพี่ไก่ได้เกือบครบ
อุ้ยทีนี้
สิบเลยเนี่ย
ตั้งแต่ดอกเบี้ย
กระจายความเสี่ยง
แล้วก็เปิดเยอะด้วยได้มันด้วย
ถ้าเปิดเยอะ
กระจายความเสี่ยงพี่สัน
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยโวโลเป็นคนขายดึงต่ำปะ
เบคอะออกแล้วเบคสูงด้วยนะ
อืม ถ้าสูงมันนี่ไม่ใช่เหรอ สามห้าไม่ใช่เหรอ ใช่ป่ะวะโอ้สามสี่
สี่ห้ามสูงเลย
สี่ น่าสิบสี่ก็
นี่ปล่อยครับ ซาบี้
สี่สาม
ก็จะต้องต่ำว่ะ
โอ้มี
นี่ก็เปิดได้เฮียนี่ต่ำเหมือนกัน
เอาไปเอาไปเอาไปไปไป
หมดแล้ว
อืมมันมีคนรับ โห โอนไป
เอาก็ขายไป
ปั๊บปั๊บ
ว่าได้มันโอ้โหเอ็มเยอะมากอะ
หน้า